พรหมถึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ลิขิตสรรพชีวิตในมนุษย์ทั้งหลาย รวมถึงศาสนาพุทธก็บอกว่า หากเราจะเข้าสู่ศาสนาพุทธอย่างถูกทาง พื้นฐานแห่งจิตใจเราต้องมีพรหม เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกับสมาชิกรายการมันตระสยามและเป็น เทพ ที่เราสามารถไปสักการะขอพรแล้วใช้ได้เห็นผล ตามวิชาที่อาจารย์แขกมันตระสยามเรียนมา พรหมองค์นี้เนี่ยเป็นพรหม ในรูปลักษณ์ที่เรา ได้มาด้วยตัวเราเองเราเรียกพรหมนี้ว่าพรหมธงชัย เพราะฉะนั้นเราเลยเอาฤกษ์ในวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยเป็นการกำเนิดพรหมธงชัยของวิหารเซียนมันตระสยาม
พี่ก๊อฟได้ข่าวว่าอาจารย์เขาจะหล่อพระพรหม
ใช่ และ
แต่ว่าอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะ ทุกครั้งที่อาจารย์จะทำอะไรอ่ะอาจารย์ก็จะ มีการบูชาพระพรหมจะดอกพี่ก๊อฟรู้ไหม
รู้แต่ว่าแต่ที่เราคุยกันเนี่ย
อืม
สมาชิกส่วนใหญ่ไม่รู้หรอก
ใช
เพราะว่าถ้าส่มาชิกที่มาตามมันตระสยามมาหลายปีเนี่ย
อือฮึ
อาจารย์ไม่เคยพูดถึงพระพรหมเลย
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่เคยมีพระพรหมแต่ทุกครั้งที่อาจารย์ทำพิธีใหญ่ๆหรืออาจารย์จะหล่อใหญ่ๆทำพิธีอะไรให้สมาชิกใหญ่ๆ
ใช่ อืม
อาจารย์จะบูชาพระพรหม
ถูกต้อง
นะครับแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์จะทำการหล่อพระพรหมองค์ใหญ่ด้วยนะตอนเราอยากรู้แล้วสมาชิกคงอยากรู้แล้วว่าอาจารย์ตำนานเป็นยังไงอาจารย์จะหล่อพระพรหมยังไง
ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วสำคัญยังไง
ไป อ่าไปพบอาจารย์ได้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้กลับมาเจอกับเราอาจารย์แขกมันตระสยาม วันนี้นะเราจะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ในวิชาในสายที่เราเรียน สิ่งที่คุณกำลังจะรู้เนี่ยอาจจะแตกต่างหรืออาจจะไม่เคยได้ยินเลย เพราะว่าวิชาที่เราเรียนเนี่ยมันเรียนมาโดยตรงสืบทอดมาอย่างชัดเจน แต่มันไม่มีขายในท้องตลาด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตำรับตำราหนังสือหนังสืออะไรเนี่ย
อืม
คุณก็จะไม่เคยได้ผ่านตาหรือพิมพ์ที่เขามาพิมพ์ขายกันเนี่ยมันจะไม่มี เพราะวิชาเหล่านี้มันเป็นวิชาที่ต้องเรียนปากต่อปากและหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเคสบางอย่างต้องถึงขั้น ลงมือทำเท่านั้นถึงจะรู้
อืม
อ่ายกตัวอย่างของวันนี้เนี่ยที่มันใกล้จะถึงเข้ามาแล้วเนี่ย ในเรื่องของวันมหาสงกรานต์หรือวันเถลิงศก
อืม
คำว่าวันเถลิงศกหรือวันมหาสงกรานต์เป็นวันที่ฉลองเฉลิมฉลอง อ่าในการเปลี่ยนนักกษัตริย์ปีแต่การเปลี่ยนนักกษัตริย์ปีเนี่ย อ่ามันมีมาในภายหลัง มันมีมาในภายหลังการเปลี่ยนนักกษัตริย์ปีของไทยเนี่ย มันจะไม่ตรงกับของพราหมณ์อ่าเพราะว่า เราถือตำราเล่มเดียวกันมาตั้งแต่สมัยอินเดียใต้ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย ใช้วิชาดาราศาสตร์ก็คือใช้วิชาโหราศาสตร์ ฉบับเดียวกันกับอินเดียใต้การยึดถือดวงดาวเล่มเดียวกันการยึดถือตำรับตำราคือเล่มเดียวกัน ตำราที่ว่าด้วยเรื่องของ ดวงดาวดาราศาสตร์ความเชื่อเนี่ย มันอยู่ในคัมภีร์วัสตุศาสตร์ของพราหมณ์ คัมภีร์วัสตุศาสตร์หรือวาสตุศาสตร์เนี่ย เป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยเรื่องการเกิดทุกสรรพสิ่งในโลก รวมถึง ดาวเคราะห์ เทพเจ้าความเชื่อและทุกๆสิ่งเลย แต่คราวนี้พอเรามาอยู่ในยุคของปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ใน รอยต่อของศาสนาพุทธก็คือเข้าสู่ศาสนาพุทธแล้วปัจจุบันเนี่ยเราคนไทยนับถือศาสนาพุทธแต่พุทธเนี่ยก็รับอิทธิพลมาจากพราหมณ์ เพราะฉะนั้น เราทำอะไรเนี่ยเราเลยจะไม่ค่อยหนีจากพิธีพราหมณ์ ยกตัวอย่างเช่น หากเรา มีพิธีสำคัญสำคัญเราก็ยังต้องใช้พราหมณ์กับพุทธคู่กันมาเสมอ
อืม
เนื่องจากว่า พระพุทธเจ้าในกัปนี้ที่เราเจอเนี่ยก็คือสิทธัตถะโคตมะเนี่ย ท่านเป็นท่านนับถือพราหมณ์มาก่อนนับถือพุทธเพราะฉะนั้นท่านก็ยังเล็งเห็นข้อดีของพราหมณ์หลายๆข้อ และความเป็นจริงในเรื่องของวิชาสายพราหมณ์ หลายๆข้อ ที่มันจำเป็นต้องใช้หรือยังต้องคงอยู่ต่อไปเนี่ย ในคำสอนของศาสนาเนี่ยก็ยังแฝงเอาไว้ ไม่ต้องมากเลยคาถาบทแรกในศาสนาพุทธที่เรารู้จักเนี่ย ก็คือนะโมตัสสะ
อืม
แต่พอมายุคหนึ่งตามคัมภีร์พระเวทแล้วอันนี้เราล้ำเข้ามาถึงคัมภีร์พระเวทของพราหมณ์ เขาบอกว่าโลกเราเนี่ยสมัยก่อนคือว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย อ่ามีแต่น้ำเท่านั้นในโลกเราเนี่ยมีแต่น้ำกาลเวลาเนี่ยอ่ากาลเวลาในที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เกิดโลกเนี่ย ทำให้โลกเนี่ย มีการหมุน หมุนในรอบรอบตัวเองและรอบจักรวาล ในระหว่างที่โลกหมุนเนี่ย น้ำที่อยู่ในโลกก็เกิดการขยับหรือที่คนโบราณเรียกว่าการกระชอก กระชอกไปกระชอกมากระชอกไปกระชอกมา จนกลายเป็น เถ้าธุลีหรือฝุ่นละออง ที่เกาะอยู่บนผืนน้ำ พอนานๆเข้านานๆเข้านานๆเข้าเนี่ยก็เหมือนดินโคลน ซึ่งในคัมภีร์พราหมณ์โบราณเรียกว่าง่วนดิน
เงิน
อ่าก็คือเป็นการเกิดดินขึ้นมาครั้งแรกของโลก คราวนี้ง่วนดินที่เกิดขึ้นมาหรือดินที่เกิดขึ้นมาครั้งแรกที่ไร้สิ่งเจือปนเนี่ย อ่ามันมี กลิ่นที่หอม เหตุผลที่หอมเพราะว่าในโลกไม่มีกลิ่น นึกออกไหมในโลกเราไม่มีกลิ่นขึ้นมาก่อน พอมีดินที่มีการสะสมมันก็เลยกลายเป็นกลิ่นที่แปลก แล้วเลยคนพอมันแปลกเนี่ย ก็เลยคิดว่ามันหอม และสงสัยเพราะปกติน้ำยกขึ้นหยิบขึ้นมามันจะไม่มีอะไร
อืม
มันก็จะไหลไป มันจะไม่จับสัมผัสไม่ได้แต่พอไปง่วนดินปุ๊บ มันจับสัมผัสได้ มันจับสัมผัสได้ มันก็เลยทำให้อายตนะของพรหม หรือสัมผัสของพรหมเนี่ย มีการยึดติด จากพรหมไม่เคยได้กลิ่นก็หลงกลิ่นความหอมของง่วนดิน จากพรหมที่ไม่เคยหลงในเรื่องของสัมผัส ก็หลงในการสัมผัสที่แตกต่างจากน้ำธรรมดา และหนำซ้ำเนี่ย พรหมได้พลาดในการหยิบดินขึ้นมาชิม ว่ามันคืออะไร ก็หลงติดในรสเข้าไปอีก
รถ
พอพรหมเนี่ยจิตวิญญาณที่สะอาดอย่างพรหมเนี่ย หลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเข้าไปเนี่ย มันเลยทำให้ความละเอียดของจิตอะดับลง พรหมแสงสว่างในพรหม ก็เลยมืดมิดลงอ่านี่คือตามคัมภีร์ของพราหมณ์นะมืดมิดลง คราวนี้ ก็ ผู้เป็นใหญ่แห่งโลกเนี่ยผู้เป็นใหญ่แห่งโลกในยุคของศาสนาพราหมณ์อินเดียใต้เจริญรุ่งเรือง ว่าในเรื่องคัมภีร์พระเวทได้บอกว่าณถึงณตอนนั้นของโลกแล้วเนี่ย ได้เกิด พระผู้เจ้าพระผู้สร้างเนี่ย ได้ใช้ ได้ใช้เทวบุตรคนหนึ่งที่เรียกว่ากุมารพิชัย พระกุมารพิชัยเนี่ย มาตั้งฟ้าตั้งดินขึ้นมาใหม่แล้วเอาง่วนดินนะมาปั้นเป็นกินนอนเป็นกินนารีเป็นไกสอนราชสีเป็นพระอาทิตย์เป็นพระจันทร์สร้างทุกสรรพสิ่งในโลกเกิดจากดิน ขึ้นมานี่คือคัมภีร์ของพราหมณ์นะทุกสรรพสิ่งในโลกเกิดจากดินเพราะฉะนั้นวิชาไสยศาสตร์ดินเลยเป็นแม่ธาตุอันยิ่งใหญ่มาก ในวิชาไสยศาสตร์ทุกสรรพสิ่งกำเนิดจากพลังงานของธาตุดินตัวคาถาก็ต้องอาศัยพลังของธาตุดินก็คือธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟในการสร้างทุกสรรพสิ่งในชีวิตขึ้นมา คราวนี้ กลับมาที่ สรรพสิ่งในโลกเราเนี่ย ในคัมภีร์พระเวทพราหมณ์ ที่ว่าในเรื่องที่เราเรียนเนี่ยเขาได้บอกว่า ทุกสรรพสิ่งในโลกเป็นจิตวิญญาณที่เป็นพรหมหมด เพราะฉะนั้น ทุกชีวิตเราเนี่ย ดั้งเดิมแล้วคือพรหม หรืออาจจะพูดว่าเราจะสำเร็จและอยู่ได้ด้วยพรหม เราเลยจะเห็นว่าพวกพราหมณ์เก่าๆโบราณเนี่ย เขาเลยนับถือพระผู้เป็นเจ้าหรือนับถือพระพรหม เขาเชื่อว่าตัวเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผู้เป็นเจ้า คำว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของผู้เป็นเจ้าหลายๆคนเข้าใจผิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแห่งพระศิวะตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของพระนารายณ์ที่จริงไม่ใช่ คำว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งกับผู้เป็นเจ้าคือตัวเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งกับพรหม ก็คือเรากำเนิดเกิดมาจากพรหม แต่ มันมีตำนานหนึ่งว่าพรหมเนี่ยเกิดมาจากพระนารายณ์ตอนหลับ เกิดมาจากพระนารายณ์ตอนหลับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในชีวิตของมนุษย์ทั้งหมดในวิชาศาสนาพราหมณ์อินเดียใต้ที่ถ่ายทอดกันมาอย่างยาวนานที่เราเรียนเรียนกันมาเนี่ย เขาได้บอกว่า พระผู้เป็นเจ้าอันสูงสุดของเราก็คือพระนารายณ์ ในนิกายไวยสนกหรือพระนารายณ์เป็นหลักเลย ส่วนพระศิวะเนี่ยมีมาในภายหลัง เพราะฉะนั้น ในประเทศไทยอย่างถูกต้องจริงๆเนี่ย เรานับถือพระนารายณ์เป็นหลัก เห็นได้จาก กษัตริย์เราเองที่สูงสุดของเราเนี่ยก็เปรียบเป็นสมุติเทพก็คือเป็นพระนารายณ์
แทน แทนตัวเป็นท้าวนารายณ์
อ่าเป็นพระนารายณ์เราไม่เคยเห็นกษัตริย์เราเปรียบเป็นพระศิวะเลย
อืม
อ่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในศาสนาพราหมณ์ที่เรืองอำนาจ และปลูกฝังมาในสยามประเทศหรือในดินแดนสุวรรณภูมิเราเนี่ย ก็คือว่าด้วยเรื่องการบูชาพระนารายณ์ ในการบูชาพระนารายณ์แต่ปัจจุบันเนี่ย ด้วยสื่อต่างๆเนี่ยไปหลากหลาย แล้วก็มีการนับถือพระผู้เป็นเจ้าหลายองค์หนึ่งในนั้นก็คือรวมถึงพระศิวะด้วย
อืม
รวมถึงพระศิวะด้วยแต่ถ้าเกิดว่า เมื่อไหร่ ที่เราว่าด้วยเรื่องวิชาศาสนาพราหมณ์หนุนดวงเสริมดวงแก้ดวงหรือสรรพสิ่งที่เกิดจากการเกิดดับเนี่ย ถ้าเราว่าถึงเรื่องวิชาของสายพราหมณ์เราจะนึกถึง พระพรหม เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของพรหม เพราะฉะนั้น ใน คัมภีร์พระเวท ที่ถ่ายทอดอยู่ในสุวรรณภูมิเนี่ย จึงว่าด้วยเรื่องของพรหมเป็นหลัก พรหมเนี่ยมีลูก ตามตำราพราหมณ์เนี่ยพรหมเนี่ยมีลูก แล้วก็ลูกของพรหมเนี่ยก็เกิดมาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็คือเป็นดวงดาวบนท้องฟ้า ศาสนสถานของพราหมณ์หลายๆหลายๆยุคหลายๆสมัยเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็ว่าด้วยเรื่องการกำเนิดหรือเกิดแห่งพระพรหม คราวนี้ ย้อนกลับมาที่ หากเราเชื่อ ในเรื่องของการหนุนดวงเสริมดวงแก้ดวงเนี่ย แล้วเราไม่บูชาพรหมเนี่ย ในวิชาศาสนาพราหมณ์บอกว่าเรายังมาไม่ถูกทางเพราะฉะนั้นพรหมเนี่ยถือเป็นอะไรที่สำคัญมากแต่ปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยให้ความสำคัญกับพระพรหมน้อยมาก คราวนี้ในฐานะที่เรา เป็นอาจารย์แขกมันตสยามเนี่ย หลายๆครั้งในเวลาเราทำพิธีให้ใครเนี่ยเราก็จะทำพิธีบูชาพระพรหมด้วยตัวเราเองแต่เราก็จะไม่ค่อยทำให้สมาชิก แต่คราวนี้ตอนนี้เราสร้างวิหารเซียนที่มันตระสยามเนี่ยปทุมธานี ที่ลาดหลุมแก้ว เราก็เลยมีความตั้งใจที่จะสร้างพระพรหมเอาไว้ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกับสมาชิกรายการมันตระสยามและเป็น เทพ ที่เราสามารถไปสักการะขอพรแล้วใช้ได้เห็นผล ตามวิชาที่อาจารย์แขกมันตระสยามเรียนมา พรหมองค์นี้เนี่ยเป็นพรหม ในรูปลักษณ์ที่เรา ได้มาด้วยตัวเราเองเราเรียกพรหมนี้ว่าพรหมธงชัย หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยเกี่ยวกับสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรไหม เกี่ยวเราพูดตรงๆจากใจเราเลยว่าเกี่ยว เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเรามีความเคารพศรัทธาหลวงพ่อสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรเนี่ย ตอนเนี้ยอย่างไร้ข้อกังขาเลยในเรื่องของความเป็นพรหมในตัวท่าน ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเมตตากับทุกคนเสมอภาค ท่านมีความกรุณากับทุกคน เสมอภาค ท่านมีความอุเบกขาวางเฉยในทุกสรรพสิ่งที่เข้ามากระทบโสตประสาทท่านที่ทำให้ท่านคุณคุณมองได้เนี่ยก็คือท่านทำให้ท่านไม่สบายใจเนี่ยท่านมีความอุเบกขาก็คือวางไว้ ในตัวท่านอย่างชัดเจน ที่สำคัญคือท่านเนี่ยเรามองว่าท่านเนี่ยถึงพร้อมแล้วแห่งพรหม เราก็เลยเอาชื่อท่านเนี่ย เอาชื่อท่านมาใช้ในพรหมของเรา เรายึดถือตัวท่านที่ตัวท่านเนี่ยทำเพื่อส่วนรวม ก็คือตัวท่านมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้กับทุกคนที่เข้ามาอย่างเสมอภาคไม่ว่ารวยจน จนเราเนี่ย มีความปิติในตัวแล้วเราเลยสร้างพระองค์นี้ขึ้นมา เราเลยใช้ชื่อองค์นี้ว่าพรหมธงชัย เราก็ได้ใช้วิชาเราเนี่ย ในการสร้างพระพรหมองค์นี้ขึ้นมาตามความรู้เราที่เกี่ยวกับพราหมณ์เลยที่ว่าด้วยเรื่องของพรหม แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกในยะแฝงก็คือเราเป็นนัยยะแฝงคือความเป็น ความเป็นสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรใส่ลงไปในพระพรหมแต่พระพรหมนี้ไม่เกี่ยวกับสมเด็จธงชัย เกี่ยวกับอาจารย์แขกโดยตรงนะอ่าเราอธิบายทุกคนเข้าใจก่อนแต่เราเนี่ยใช้ชื่อว่าพรหมธงชัยด้วยตัวเราเอง เพราะเราเคารพ และศรัทธาในความเป็นพรหมในตัวของของสมเด็จเราก็เลยใช้ชื่อเพราะชื่อท่านก็เป็นมงคล ธงชัยแห่งชีวิต แล้วก็มือข้างหนึ่งของพรหมองค์นี้เนี่ย เราก็ให้ถือสัญลักษณ์ให้คุณทุกคนมองเห็นและเข้าใจเลยก็คือธง อ่าก็คือให้ถือธงเป็นภาษาอังกฤษว่าวินวินชนะ
อืม
เพราะทุกคนรู้จักสมเด็จธงชัยจากธงเลสเตอร์
อืมใช่
อืม
ได้ทำปุ๊บได้แชมป์เลยไม่แพ้
ใช่ ใช่
เราก็เลยเอาเคสตรงจุดนี้แหละมาสร้างพระพรหมองค์นี้ เราเห็นเป็นนิมิตหมายดี ในวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปีเนี่ย เราจะทำพิธีการหล่อพรหมธงชัย
ค่ะ
ที่วิหารเซียนมันตสยามเราก็เลยจะขอเชิญชวน ทุกคนที่สนใจเนี่ย มาร่วมกันหล่อพรหมธงชัย อย่างน้อยเนี่ยเขาบอกเราเป็นส่วนหนึ่งกับพระผู้เป็นเจ้า คุณก็เอาจิตใจท่านเนี่ยมาบูชา ในขณะที่เราหลอมในขณะที่เราหล่อและเราจะมีแผ่นชนวน เราจะมีแผ่นชนวนให้คุณ ให้คุณในการลงชื่อเดือนปีเกิดในวันนั้นแต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องมาก่อนสิบโมง ก็คือคุณต้องมาภายในไม่เกินเก้าโมงครึ่ง เพราะหลังจากนั้นเราจะไม่ใส่แผ่นชนวนลงไปแล้ว หรือถ้าคุณฟังแล้วสนใจ ให้คุณแจ้งตามเพจต่างๆของรายการมันตระสยามไว้ ส่วนค่าใช้จ่ายในการที่คุณจะร่วมหล่อองค์นี้เท่าไหร่ไม่มี แล้วแต่คุณเลย เพราะเราบอกแล้วว่าเราศรัทธาในพรหมองค์นี้ เราไม่ได้เอาเงินมาเป็นที่ตั้งเพราะพระพรหมองค์นี้ค่าใช้จ่ายตั้งแต่ปั้นหล่อเนื้อทั้งหมดออกคนเดียวโดยอาจารย์แขกมันตระสยาม แต่หากคุณจะร่วมหล่อก็แล้วแต่ใจคุณ ส่วนค่ารายได้ทั้งหมดที่ได้จากพรหมองค์นี้มาในขณะที่คุณมาร่วมหล่อเนี่ย เราจะไปทำสาธารณประโยชน์ ต่างหาก แยกออกไปเพื่อให้บุญกุศลเนี่ยให้ทุกคนถึงพร้อมของความเป็นพรหม